เช้าวันนี้ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับ เพื่อเตรียมตัวนัดหลานชายไว้ วันนี้เราจะขี่รถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ริมเลบ้านพอด ได้เวลาตามนัด ตีห้าสิบห้านาที ก็ออกไปรับหลานชายตามที่นัดไว้นะครับเวลาขับเข้าซอยแต่ละครั้ง เกรงใจชาวบ้านมากๆเลยครับพี่ๆ อันนี้ก็ลั่นซอยมากๆ น่าจะตื่นกันทั้งซอยครับ รวมถึงหลานชายผมก็ตื่นพร้อม รอที่จะไปทริปด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับ เราไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยนัก แต่วันนี้ด้วยวิถีชาวสองล้อมันจะทำให้เราสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เรื่องราวของวันนี้เป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยวแบบ one day trip ลุงหลาน เที่ยวด้วยกันครับแนะนำนะครับ ควรจะมีเพื่อนร่วมทางซ้อนมาด้วยหรือขี่มากันหลายๆคัน เพราะเส้นทางค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยว อากาศก็หนาวกำลังดีครับ แบบนี้ก็ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาถึงถนนเลียบริมทะเลแล้วนะครับ ก็บรรยากาศยังมืดๆอยู่นะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มมีแสงนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเลยมีแต่เราสองคนนะครับ มันยังเช้าอยู่ ก็ได้ฟีลไปอีกแบบนะครับพี่ๆ ในที่สุด ก็มาถึงจุดที่จะจอดรถ นั่ง ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ก็อึดใจเดียวจริงๆนะครับ ขับมา หลายสิบกิโลเหมือนกัน แต่ก็มีความสุขนะครับ อากาศที่หนาวๆ แต่ว่าเครื่องยนต์ฮาร์เลย์เนี่ย มันร้อนก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นลงตัวพอดีครับ นี่นะครับ
เนี่ยไว้นะ
แบงค์มาบนบอเลย วันนี้มากับจิกโกนะฮะ จิกโกโชกุนนะฮะ อ่า บรรยากาศ ยามเช้าของทะเลบ้านพอดนะครับ สวยงามมากเลย เรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ โชกุนขึ้นทางไหนวะ ทางนู้นไหมหรือทางนู้น
ทางนู้น
ทางนู้นนะ โชกุนว่าขึ้นทางนู้นนะฮะ เห็นแสงลำไรมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเรา เตรียมของที่จะมานั่งกินเล่นนะครับ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ วันนี้ โอเคครับ ระหว่างรอพระอาทิตย์ขึ้น เราสองคนลุงหลาน ก็ได้คุย แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ของเด็กวัย สิบสี่ ปี กับผม วัย สี่สิบ เราได้คุยกันหลายเรื่องครับ ก็สนุกดีนะฮะ เนี่ยครับ สว่างแล้ววันนี้นะฮะ เราก็มา ที่ ทะเลบ้านพอดนะครับ วิวสวยมากๆนะครับ กับฮาร์เลย์คู่ใจแล้วก็ หลานชายสุด love นะครับ วันนี้นี่เป็นทริปแรกของเขานะครับ นะครับ เป็นทริปแรกครั้งแรกของจิกโกนะฮะ ผู้มีความฝันอยากจะได้ อะไรนะ อาพัน
ครับ
อ่าเขาอยากจะได้ อาพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าต่อไปเขาจะทำความฝันของเขาสำเร็จหรือเปล่านะครับ วิวสวยมากนะครับ พี่น้องนะครับ คือที่คิดที่ที่คิดไว้ก็คือกะว่าจะมาก่อไฟแล้วก็ต้มกาแฟนะครับ แต่ว่า เอาง่ายๆนะครับ ก็กาแฟกระป๋องนะครับ กับไมโลกระป๋องนะครับ กับหลานชายนะครับ แล้วก็มากินกันแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย อ่า นี่นะฮะ อ่ะ เราอะไรมากินนะครับ วันนี้นะฮะ โชกุนกินอะไรครับ
กินอะไรไม่รู้ครับ
อะไรไม่รู้นะครับโชกุนบอกแล้วกินกับอะไรกินกับไมโลนะฮะอ่าโชว์ไมโลหน่อยโชว์ไมโลกระป๋องหน่อยนะครับนี่นะฮะ ตอนแรกกะว่าจะมาต้มกาแฟนะฮะแต่ก็ เอาแบบง่ายๆนะครับนี่นะฮะ เซเว่นนี่แหละครับนะครับเราเราเราไม่แน่ใจว่าแถวนี้เขามีร้านกาแฟตอนเช้าปาต้องโกหรือเปล่านะครับผมก็เลยเนี่ยเตรียมมานะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็วิวสวยๆนะครับกับ ทะเลอ่าวไทยนะครับนี่นะฮะเป็นโซนอ่าวไทยนะครับนี่ก็ เมฆครึ้มนะครับเมฆครึ้มตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะหกโมงยี่สิบนะครับ ก็ตื่นมากับโชกุนโชกุนตื่นกี่โมงวันนี้
ตื่นตีสี่ครับ
ตื่นตีสี่นะครับผมก็ตื่นตีสี่นะครับเพื่อจะมาทริปนี้นะครับ พี่น้องชาวประมงก็นะครับมีเรือเนี่ยออกจากล่องน้ำเนี่ยนะครับออกไปตลอดเลยนะครับก็ไปหาปูหาปลานะครับ ก็เก็บหอยนะครับ สุราษฎร์ก็นะครับเมืองหอยใหญ่นะครับก็มีแหล่งหอยแครงหอยนางรมนะครับ ที่นี่นะฮะ อ่ะ ผมพาเลย นะครับ ชมบรรยากาศเนาะ นะครับ นี่นะฮะเนี่ยเราก็มันจะมีท่าทางลงนะครับนี่นะฮะ ทางลง ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ ก็มีแนวหินนะฮะ อ่า เราน่าจะนั่งได้ไม่นานนะครับเพราะว่าพี่เขาน่าจะ set up เปิดกุ้งกันตรงนี้นะฮะตรงทางตรงนี้เลยทางที่เรามานั่งพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปกันต่อนะครับ นะฮะ สวยนะครับสวยมากนะครับอยากชวนพี่ๆนะครับ นะครับมาเที่ยวกันนะฮะ ตัวนี้ห่างไกลผู้คนนะครับก็ นะครับ ช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงเรื่องเอ่อโควิดนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับดูแลตัวเองนะครับ มาที่ไกลๆหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับที่เปิดโล่งแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ สวยนะครับ นี่ แต่ก่อนเนี่ยสมัยประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นทรายหมดเลยนะครับเป็นทรายหมดเลยแล้วก็ ผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับมันกลายเป็นโคลนนะครับเนี่ยเป็นเป็นหาดโคลนแบบนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นโคลนนะครับเป็นโคลนอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหลายปีเหมือนกันหลายสิบปีนะครับตอนนี้ทรายเริ่ม นะครับเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติของเขานะฮะ ก็ทรายหาดทรายเริ่มกลับมาแล้วใคร อยากมาเที่ยวนะครับที่ที่หาดทรายเริ่มสวยนี่นะฮะก็ แวะมาที่นี่นะครับสุดปลายนิ้วผมทางนู้นนะครับจะมีร้านอาหารนะครับหลายร้านเลยนะครับทะเลบ้านพอดนะครับมีร้านอาหารดังๆก็หลายที่นะครับ ถ้าใครชอบทานอาหารอร่อยๆนะครับก็ นะครับแวะมาเนาะ พอดีมีพี่ๆเขามา เปิดกุ้งนะครับ ก็ใช้พื้นที่ที่เรานั่งกันอยู่ เราก็ต้องลุกครับแล้วไปต่อ สวยมากครับ ดูท้องฟ้าเลยครับ แล้วก็ทะเลแล้วก็วิวข้างๆ อยากให้พี่ๆได้มาสัมผัสเหมือนที่ผมกับหลานได้สัมผัสเช้านี้ครับ บรรยากาศมัน สุดยอดจริงๆนะครับ สดชื่น อากาศดีมากๆครับผม แล้วเราก็บังเอิญมาเจอ
โอ้
รีสอร์ท
อ๋อน้อง
สุดเส้นทางนี้นะครับ มีรีสอร์ทอยู่ขวามือ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็ตะลึงในความงามของที่นี่เหมือนกัน เรียบง่าย สบายๆ แต่สวยนะครับ feel นี้ผมชอบเลย
เออ
เดี๋ยวเราจะแวะ
ตรงนี้มีรีสอร์ทนะครับ
เข้าไปชมสักหน่อยนะครับ ดูว่าที่นี่น่านั่งน่าเที่ยวไหม ตามมาครับทุกคนครับ
รีสอร์ทชื่ออะไรไม่รู้ แม่สวัสดีครับ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับแม่ อ๋อ อ๋อชื่อร้านอาหารอะไรครับ สวนพร้าวบ้านพอดนะครับดีนะฮะเรามาเจอแหล่งใหม่ เปิดมาได้แม่ อ่าเดี๋ยวโควิดเซาๆก่อนนะครับที่นี่สวยนะครับดูนี่นะฮะ มาเจอแม่พอดี นะครับ สวย สวยเลยนะครับพ่อดีครับขอถ่ายหน่อยนะพ่อนะ เดี๋ยวจะได้ไปโปรโมทให้พ่อนะ โอ้โหนี่นะครับแหล่งท่องเที่ยว ที่ใหม่นะโชกุนนะครับวันนี้ผมโชคดีนะครับ นี่ร้านอาหารแหล่งใหม่นะครับ ยังยังไม่เปิดให้บริการนะครับตอนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวโควิด หมดนะครับโควิดหมดก็ นะครับได้ใช้บริการกันแน่นอนนะครับโอ้โหนี่สวยนะฮะสวย นี่นะครับสวนพร้าวบ้านพอดนะครับนี่นะฮะ นี่แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับวันนี้ผมกับโชกุนพามานะครับ ก็เป็น น่าจะเป็นแขกรายแรกๆเลยนะครับเพราะเขายังสร้างไม่เสร็จนะโชกุนนะ นะครับ นี่ โรงเรือนนะฮะนี่มี ซุ้มกาแฟกาแฟนะครับกำลังกำลังก่อสร้างนะครับนี่นะฮะเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็กว้างขวางด้วย นะครับเดี๋ยวหมดจากโควิดแล้วนะครับคุณแม่บอกว่าเปิดแน่นอนนะครับ นี่นะฮะให้หมดโควิดก่อน นี่นะฮะโอ้โห นี่มีที่โชกุนขึ้นโชว์เลยดิ นี่นะให้โชกุนขึ้นไปก่อนนะ <laughs> ผมไม่อยากเสี่ยงนะฮะให้หลานเสี่ยงแทนนะครับนี่นะฮะ แข็งแรงนะครับแข็งแรง อ๋อนี่นะฮะโชกุน จุดชมวิวทะเลนะครับนี่นะฮะจุดชมวิวทะเลนะฮะนี่โชกุนนะฮะ นั่ง โอ้สวยงามนะครับสวยงามนะฮะด้านล่างก็เป็น บรรยากาศของร้านอาหารนะครับริมทะเลนะครับ โอ้โห ริมหาดทรายเลยนะฮะ สวยเลยนะฮะสวยเลยนะฮะ สวนพร้าวบ้านพอดนะครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับจะเชิญพี่ๆมานะครับ มาเที่ยวนะฮะที่นี่นะฮะ แม่แล้วแม่มีบังกะโลพักด้วยใช่ไหม อ่ากำลังจะทำบังกะโลพักด้วยนะครับ นี่ต่อไปก็มาเที่ยวร้านอาหารแล้วก็มาพักที่นี่ได้เลยนะครับ อ๋อเปิดมาแป๊บหนึ่งแล้วโควิดก็เลยหยุดนะแม่นะ นะครับโอ้โหนี่นะฮะ นี่นะฮะ โอ้สวยนะครับสวยเลยนะฮะ ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวกันนะครับ วันที่เขาเปิดแล้วนะฮะ อันนี้ของแม่ด้วยเหรอสีขาวด้วยนะ อ๋อนี่นะฮะ โอ้บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้มาเจอ นะครับ นี่นะฮะก็มีท่า ครับพ่อ นี่นะฮะนี่คุณพ่อนะฮะ คุณพ่อลุยเองเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ อ๋อนี่นะฮะออกกำลังกายเช้าๆนะครับนี่นะฮะ โอ้โหบรรยากาศดีบรรยากาศดีนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับจุด จุดเช็คอินจุดใหม่ นะครับถือว่าเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่เลยนะฮะนี่นะฮะ โอ้โหดูบรรยากาศโชกุน test ดิน้อง ลงไปนอนนี่ นี่นะฮะ ไปแล้วโชกุนนะครับระวังขาหงายท้องลงไปเลยลูก <laughs> โอ้โหฟินฟินนะฮะโชกุนบอกฟินนะฮะ อ่า
หลับได้เลยครับ
นอนหลับได้เลยนะครับโชกุนบอกนะครับ นี่นะฮะแล้วคุณจะได้นอนแบบนี้นะฮะบรรยากาศโอ้โหเอกเขนกริมทะเลนะฮะ สุดยอดนะครับนี่นะฮะ ว้า กับบรรยากาศฟินๆนะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ
นอนตรงนี้ มาให้
เนี่ย บรรยากาศนะครับโชกุนนี่ฟินมากนะครับนี่นะฮะ โชกุน
นี่กลางวันป่าได้แกนี่พอกลางคืนพอ ยิ่งดีช่วงวันไอ้นี่มันอะไรแค่ไหม
อืม
เล็กๆนี่ไปเล่าเปิดเบาวันเช้านี่ บอกว่ายิ่งยิ่งฝากยิ่งเนี่ย
ครับ
ป่านี่ป่าเพื่อนป่าเด็กๆเลยเดี๋ยว
ครับ เข้ามาตรวจ
เมื่อกลับบ้านพอที่นั่นนั่นเมื่อแบบต้องให้เพื่อนได้เรื่อยๆเรื่อยๆก็
ถ้าทำดี
วันไหนต้องให้เพื่อนได้เรื่อยวันนั้น
บรรยากาศสุดยอดเลยนะฮะ สวนพร้าวบ้านพอดนะครับ
เราได้ชมสวนพร้าวบ้านพอดกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ เดินทางไปต่อ ผมอยากให้พี่ๆเห็น บรรยากาศตอนเช้าของถนนริมทะเลบ้านพอดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่กลับกับหลานนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับพี่ๆ อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ลองมาขี่รถกันดู นี่มีโบกมือบายบายตรงจุดที่เขา มาเปิดกุ้งนะครับ เป็นจุดตอนเช้าที่ผมกับหลานมานั่ง ตอนนี้โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทริปนี้ ผมอยากให้หลาน ได้เข้าใจว่า นอกจากการขับรถเร็วระยะทางแค่ ห้าเสาไฟฟ้าหรือสิบเสาไฟฟ้าตามที่วัยรุ่นเขาชอบกัน แต่จริงๆแล้วยังมีการขับรถช้าแต่ไปได้ไกล หลายสิบหลายร้อยกิโลเพื่อดื่มด่ำบรรยากาศ ด้วยวิถีชาวสองล้อ มันเป็นอย่างไร อยากให้เขาได้สัมผัสและได้ซึมซับ ผมเชื่อว่า ประสบการณ์ดีๆ จะช่วยให้เขา พัฒนาความคิด แล้วก็มุมมองชีวิตได้ เราสองคนจะได้คุยกันมากขึ้น ผ่านการขี่รถด้วยกัน ผ่านเรื่องราวของวิถีชาวสองล้อครับ เด็กวัยสิบสี่ กับผู้ใหญ่วัยสี่สิบ ไปด้วยกันได้ เพราะเราชอบเหมือนกัน เรามีความฝันคล้ายๆกัน อยากขับรถท่องเที่ยว อยากไปในที่ที่ไม่เคยไป เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆของเราสองคน จะเอามาแบ่งปันให้พี่ๆ ผ่านช่อง เค ดี เอ็ม Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ้านพอดมีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านนะครับ ที่ผมขับผ่านนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ยังไงพี่ๆก็ลองเสิร์ชหาใน Google ดู อาหารอร่อยครับ บรรยากาศก็ดีด้วย ตอนนี้ผมพาหลานชายนะครับ ขับรถเข้ามาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เส้นทางนี้ก็พอจะมีโค้งให้เล่นบ้างนิดหน่อยนะครับ พอกระชุ่มกระชวย พอให้รู้สึกตื่นเต้นนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็รถก็ไม่เยอะด้วย ก็น่ามาขี่เล่นนะครับพี่ๆผมใช้ความเร็วที่ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นความเร็วที่กำลังดีนะครับ มันช่วยให้เราเนี่ยได้ชมวิวบรรยากาศข้างๆ แล้วก็ยังปลอดภัยด้วยครับแต่ก็แน่นอนนะครับ สำหรับ Harley-Davidson เสียงท่อที่กระหึ่มลั่นไปตลอดทาง ก็มีชาวบ้านออกมาดูบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่หลายคนก็ยิ้มพยักหน้าทักทายเรา หลายคนคงชอบรถ เหมือนที่เราชอบครับ
นะครับ ออกมาจากเลบ้านพอดนะครับ เราก็มาแวะที่พิพิธภัณฑ์ท่าทองนะครับ อยู่ที่วัดเขาพระนิ่มนะฮะ ก็เป็นจุดที่มาพาโชกุนมาเที่ยวนะ โชกุนไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เคยมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ สวยงามนะฮะ นี่นะฮะ อยู่ริมคลองเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าจะออกทะเลนะครับ ถ้าจะออกทะเลเนี่ย โชกุนทะเลต้องไปทางนู้นนะ ที่จะออกทะเลไปข้อหอยนะครับ ไปทางนู้นนะครับ สุดลูกหูลูกตานู่นนะครับ ก็อ้อมเขานี่ไปนะครับ ก็จะเจอสะพานแล้วก็ออกทะเลนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นอีกสถานที่ที่น่ามาขี่รถนะครับ น่ามาแวะพักนะครับ ที่นี่สวยนะฮะ อ่า โอบล้อมไปด้วยนะครับ หลังภูเขาหน้าเป็นน้ำนะครับ ฮวงจุ้ยดีมากนะครับ นี่นะฮะ คนนะ ดีนะครับ เราได้เปิดแมสบ้าง <laughs> เพราะว่า หายใจลำบากใช่ไหมโชกุน
ใช่ครับ
ใส่แมสนะ อันนี้เช้านี้เรามาแต่เช้าก็ไม่ไม่มีคนเลยนะฮะ ก็ก็ดีนะครับ ก็ดีแล้วก็อากาศดีด้วย ก็เป็นทริป เอ่อ one day trip ที่เที่ยวตอนเช้ากับหลานชายนะฮะ ก็สนุกไปอีกแบบนะโชกุนนะ
ครับ
ตื่นเช้านะฮะ เดี๋ยวค่อยนอนเอาตอนบ่ายนะ นะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายให้นอนอีกทีนึงนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยนะฮะ สวย นี่ต้นมะขามนี่อายุเป็นร้อยปีนะโชกุน นี่นะครับ ต้นมะขามเนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ต้นเดียวแล้วนะตรงนี้นะ โดเดอยู่นะฮะ ก็เขาคงจะ
ใบไม้ยังสด
อืม อนุรักษ์ไว้นะครับ
ใส
นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มา Sportster นะครับไอรอนพันสองของเรานะฮะ อันนี้ก็ เที่ยวกันนะฮะ อ่า เดี๋ยวคงจะกลับแล้วนะ แล้วก็อาจจะมีเส้นทางที่ถนนลาดยางใหม่นะครับอยู่เส้นหนึ่งนะครับทางกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปขี่เล่นตรงถนนลาดยางใหม่แล้วก็กลับบ้านนะครับวันนี้ก็
ตรงนี้เป็นถนน ลาดยางใหม่ๆนะครับ ผมเห็นแล้วสวยดี ก็เลยอยากพาพี่ๆมาชมบรรยากาศ พาหลานมาลองขี่เข้าโค้งเล็กๆกำลังสวย ถนนใหม่ๆแบบนี้ขับสนุกครับ วันนี้ก็ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน กับหนึ่งทริป ขอบคุณพี่ๆ ที่ติดตามชมพวกเราสองคนมาจนถึงตอนท้ายนี้ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยทริปหน้า ยังไม่แน่ใจนะครับว่าโชกุนจะได้ไปหรือเปล่า แต่ตัวผม ถ้าได้ไปขี่ที่ไหน ก็จะพยายามเก็บภาพเก็บบรรยากาศ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้เพลิดเพลินกัน กับพวกเราวิถีชาวสองล้อ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร ได้หมดครับ ขอแค่เป็นชาวสองล้อด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆ แล้วพบกันใหม่ กับช่อง เค ดี เอ็ม Channel กับผม ในทริปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ Love you พี่น้องชาวสองล้อทุกค่าย